เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายรอซีนิมุสา รองนายกเทศมนตรีเมืองควนลัง พร้อมด้วยสิบตำรวจเอกสุพัฒน์ทรัพย์แก้ว ปลัดเทศบาลเมืองควนลัง ว่าที่ร้อยตรีพันศักดิ์ศรีอ่อน ว่าที่ร้อยตรีทัศนัยเกตทองสง รองปลัดเทศบาล และคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าฝ่าย และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกสำนักกอง ร่วมต้อนรับคณะจากสำนักงาน พี พี เค มารัน รัฐปาหัง ประเทศมาเลเซีย จำนวน ยี่สิบหก ท่าน ในโอกาสมาทัศนศึกษาดูงาน ณ สำนักงานเทศบาลเมืองควนลัง เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์อุดหนุนของดีเมืองควนลัง และศึกษาดูงานสวนส้มโอหอมควนลัง ที่ได้รับ จี ไอ ของนายสุทินสุวรรณมาลา ประธานกลุ่มส้มโอหอมควนลัง